เพื่อนก็สักแต่ว่านะ นี่สักแต่ว่าไปหมดนะ เพื่อนแท้มิตรแท้ หายาก ส่วนมากมีแต่เพื่อน ปลอมมิตรเทียมมิตรปลอมเพื่อนปลอมมีแต่อย่างนั้นแหละ แต่มิตรเทียมนี่เยอะ แต่มิตรแท้นี่ไม่มีพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้เพราะมันหายาก เราพอไม่สุงสิงกับหมู่หมู่ก็ตีตัวออกห่างออกห่าง เพราะเราไม่สุงสิงเนี่ย คือเขาเข้ามาเข้ามาตอนเราเราเด็ดขาดไงอ่ะ ตอนนี้เราไม่กินกับหมูนะแต่หมูจะมานี่เราซื้อให้ เขาก็มาครั้งสองครั้งเขาก็คงอายเขาก็มาก็ขยับออกห่างห่างออกห่างไปห่างไปอ๋อ มิตรแท้ไม่มีมีแต่มิตรเทียม เพื่อนกินมีแต่เพื่อนตายไม่มี เลยค่อยขยับออกค่อยขยับออกขยับออกตอนนี้ก็เข้าวัดฟังธรรมว่านี่เราเป็นอย่างนั้นตอนนี้อ๋อที่พึ่งนี่คนหาที่พึ่งไม่เจอไปพึ่งเพื่อน นี่ ไปพึ่งลูกไปพึ่งผัวไปพึ่งเมีย ไม่ใช่การพึ่งที่ถาวร พึ่งสักแต่ว่าพอพึ่งได้เล็กๆน้อยๆแค่นั้นเอง ถ้าเจอเมียดีก็เป็นที่พึ่งได้เล็กๆน้อยๆถ้ามีผัวดีก็เป็นที่พึ่งได้เล็กๆน้อยๆแต่เวลาตายล่ะพึ่งกันไม่ได้ ลงตรงนั้น จิตมันไม่ยอมที่จะออกมาสู่ทางโลกทางนอกเรานี่มันเข้าสู่ทางธรรมเข้าสู่ทางธรรม อย่างนั้นจึงตัดสินใจเข้าวัดฟังธรรมมาตลอดนั่น จึงบรรพชาครั้งแรกก็ไม่คิดจะสึกนะ แต่ด้วยเหตุด้วยวิบากกรรมเราก็เลยได้สึกขาลาเพศมา แต่ตอนนี้ว่าบวชครั้งที่สองนี่ก็พอนี่ปั้งเลยแล้วเรานี่นะคือคนจริงมานี่เนี่ยเป็นอย่างนั้นเลยจะทำอะไรแล้วก็ทำแบบจริงจังจริงจัง เวลาที่ เอาบรรพชาครั้งที่สองพอรู้แล้วนี่ใช่ไหมล่ะเรื่องบุญเรื่องบาปนี่ก็รู้รู้แล้วว่าเป็นยังไง เห็นแล้วนี่ คนตายเก่าตายใหม่แล้วก็ภาวนาเห็นตั้งแต่โน่นตั้งแต่บวชครั้งแรกโน่น แล้วบวชแล้วสึกขาลาเพศออกมาแล้วก็ไม่เคยได้ห่างภาวนานี่ ส่วนวันไหว้พระเราก็ตลอดตลอดนะ แล้วก็รู้เห็นสิ่งนี้ ญาติเราที่ตายเก่าตายใหม่ลงนรกเราก็รู้เราก็เห็นของเราแล้วก็หาทางออกตลอดหาทางออกตลอดเนี่ย จนผลสุดท้ายเราก็หาทางออก แบบสุดโต่ง ทิ้งภาระทางโลกเข้าสู่ทางธรรม อันนี้เด็ดขาดนะเพราะมัน ถ้าจะพูดถึงตามการอบรมบ่มนิสัยหรือบ่มอบรมบารมีนะบ่มบารมีนี่ คือมันเต็มที่ของมันนะ ถ้าว่าตักน้ำมันก็เต็มถัง ถ้าว่าใส่ขวดมันก็เต็มขวดทำนองนั้นนะ อันนี้ก็เลยไม่ได้สนใจกับทางโลกอีก อ่ะตอนนี้ถึงกาลเวลาแล้วก็คือทิ้งได้นี่ เข้าใจหรือยังว่าทิ้งได้ ทิ้งคนรักคนหวงได้ทิ้งพ่อแม่วงศาคณาญาติได้ทิ้งได้ เพราะว่าการบ่มบารมีมันมามากเนี่ยมันสมบูรณ์แล้วนี่ ก็ตั้งแต่บรรพชาครั้งแรกมันก็ไม่เคยว่าที่จะด่างพร้อยได้ไหมเนี่ยมันก็เลิกเลิกทางด้านดื่มสุรากับหมู่ก็คือเลิกเลยอ่ะเลิกเลิกไปเลยเลิกไปเลยเลิกไปเลย บุหรี่อะไรก็เลิกเลิกเลิกหมดเลย ไม่มีใครบอกนะแต่เลิกอ๋อเราต้องการแสวงหามิตรเทอาจารย์เทครูเทในทำนองนี้นะ ทางแสวงหาก็ ไม่มี ผู้ที่จะเป็นครูเทยกเป็นผู้ที่สิ้นอาสวะ มีพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวก แล้วเราจะเจอที่ไหนเนี่ย ที่เมืองพระนิพพานนะ เราอยากจะเห็นพระพักตร์พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวก เราจะไปกราบขอขมาและทำบุญสุดโต่ง กับพระพุทธเจ้าก็ทำพระสงฆ์อยู่ที่เมืองพระนิพพานนี่บ้าไหม พูดถึงความคิดแบบบ้าๆนั่นนะ ตั้งแต่เป็นฆราวาสเนี่ยคือยังไม่รู้อ่ะ นี่ก็เอาจริงเอาจังก็ พอฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยมากขึ้น มากขึ้นมันก็ได้พละกำลังใหญ่เลย ตอนนี้จากจิตที่เป็นจิตปุถุชน ผู้ที่หนาด้วยกิเลสเปรตผี มันก็ขยับเพราะเป็นที่พึ่งได้ นี่ใจเป็นที่พึ่งของใจ ทำไมยังพูดอย่างนี้ ใจเป็นที่พึ่งของใจจิตเป็นที่พึ่งของจิต เราแสวงหาที่พึ่ง ตัวเรานี่กระเสือกกระสนดิ้นรน อะไรเป็นตัวกระเสือกกระสนดิ้นรนก็ตัวจิตนั่นแหละ นี่ ตัวสมุทัยตัวปรุงตัวแต่งที่แฝงออกมาจากจิตจิตตัวนั้นน่ะ พอเราก็ไม่ทราบนี่ เวลาหลวงปู่พูดหลวงปู่ก็เลยใช้คำพูดที่ฟังแล้ว มึนงงบางคนนี่ เออ จิตเป็นที่พึ่งของจิตนี่ใจเป็นที่พึ่งของใจ จะพูดถึงว่าการแสวงหาที่พึ่ง พอแสวงหาเจอแล้ว ก็รู้ ว่ามิตรแท้อยู่ตรงนี้พ่อแท้แม่แท้ เนี่ย หรือญาติโกโหติกาแท้อยู่ที่นี่เอง อยู่ที่ไหนเลยก็อยู่ที่ใจตัวนี้เอง อันจึงเรียกว่าใจเป็นที่พึ่งของใจ จิตเป็นที่พึ่งของจิต ถ้าจะพูดถึงว่าจะใช้ใช้คำที่บอกว่าเอ้าตัวสมุทัยตัวปรุงตัวแต่งนะมันแสวงหาก็เลยไปเจอจิตมันก็ยากอีกนะ เออจิตมันตัวนึกตัวตึกตัวตองนี่บ้านเราพูดกันมาเออง่ายใช่ไหมล่ะ ฟังง่ายเอ้าก็เข้าตรงนั้นปั๊บ เวลาเทศก็เลยเอ้าฟังให้มันง่ายๆนี่แหละ ใจแสวงหาใจก็เจอใจเอาเอาตรงนั้นจิตแสวงหาจิตก็เจอจิต ได้ที่พึ่งที่สมบูรณ์บริบูรณ์ อ่ะตอนนี้ไม่พึ่งใครอีกแล้วนะ เพราะเห็นที่พึ่งที่ถาวรแล้ว มันเป็นที่พึ่งหรือว่าเป็นบ้านที่พักที่อาศัย เป็นที่ยึดที่ถือ สมบูรณ์บริบูรณ์ก็โอ้ลงตรงนั้นปั๊บไม่พึ่งอะไรอื่น พึ่งใจตัวเองได้แล้วใจตัวเองก็คือเป็นพุทธะ พุทธะก็คือพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ก็รวมที่พุทธะจึงเรียกว่าใจพึ่งใจ จิตพึ่งจิตนี่เรียกตามภาคปฏิบัตินะ นี่ไม่มีในภาคปริยัตินะอันนี้พูดให้ฟังมันฟังง่ายอ่ะ พอแสวงหาที่พึ่งได้ก็รู้ว่าอ๋อใจเป็นอย่างนี้ ก็ทั้งที่ไอ้ใจตัวใจนั่นแหละมันแสวงหา มันไม่รู้ก็ทั้งที่มันก็เป็นใจนั่นแหละ มันไม่รู้กันก็จิตมันก็แสวงหามันแสวงหาอะไรล่ะใช่ไหมล่ะมันก็แสวงหาที่พึ่งของมัน ทั้งที่มันก็เป็นจิตตัวเดียวเป็นใจตัวเดียว พอมันไปเห็นสถานที่พึ่งอ้าวมันก็อยู่ด้วยกันแต่มันไม่รู้ ก็เหมือนกับที่เราเห็นตัวเรา แต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวของเรา เห็นตัวเราอยู่นี่แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวของเรา อ้าวเมื่อไม่รู้ว่าเป็นตัวของเราทำไมยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นตัวของเราอยู่ตรงนั้นใช่เป็นตัวของเราแห่งสมมุติแต่ตัวของเราแท้เราไม่ได้เห็น นี่คือแยกออกมานะ อันนี้ผู้ฟังธรรมก็เลยบอกว่าเอ้า ก็เห็นทุกวันนี่มันก็เป็นตัวตนของเราอยู่ใช่มันเป็นตัวตนของเราอยู่แต่ตัวตนของเราแท้จริงๆเราไม่เห็น ถ้าว่าเป็นตัวตนของเราแท้ ทำไมมันจะมี หิวล่ะเออมึงอย่าเพิ่งหิวนะเออเพราะกูยังยุ่งอยู่กูยังทำงานอยู่กูยังกินไม่ได้ แต่มันก็ไม่ยอมนะ ก็บอกว่าเอ้า ถ้าเห็นว่าเป็นตัวของเราแต่เป็นตัวของเราจริงทำไมเราห้ามมันไม่ได้ล่ะ มันเสือกหิวมันเสือกกระหายอ้าว มันเสือกร้อนมันเสือกหนาวห้ามมันไม่ได้สักอย่าง เนี่ย มันก็ยังไม่เห็นตัวของเราแท้ใช่ไหมล่ะนั่น ได้เข้าใจหรือยังตอนนี้นะมันร้อนเออมึงมึงอย่าร้อนที่มันก็ไม่ยอมอ่ะมันหนาวบอกมันอย่าหนาวที่มันก็ไม่ยอม อืมพอแก่เนี่ยก็มึงอย่าแก่ที่มันบอกมันมันก็ไม่ยอมดิ มันก็แก่ง่อมไปเอาฟันฟันฟันอย่าเพิ่งหลุดมันก็ไม่ยอม ไหนล่ะ บอกว่าเป็นตัวของเรานั่นก็ที่บอกเมื่อกี้ว่าเราอยู่นี่เรายังไม่เห็นตัวของเราเลยทั้งที่เป็นเนี้ยเราคิดว่าเป็นตัวของเราแต่มันไม่ใช่ตัวของเรา เนี่ย ตอนนี้เราแสวงหาอ้าวตัวตนของเราอยู่ที่ไหนนะเนี่ยนี่นี่พุทธเจ้าถึงแสวงหา พุทธองค์แสวงหาดิ แสวงหาของแท้ถ้าว่าตัวตนตัวตนที่แท้ ที่ตัวตนตัวนั้นที่มันไม่แก่ ไม่เจ็บ และก็ไม่ตาย นี่การแสวงหาตัวตนตัวนั้น ไม่ใช่ว่าแสวงหาตัวตนที่มันแก่ที่มันเจ็บที่มันตาย เห็นไหมพระพุทธเจ้าฉลาดไหมนะเราแสวงหาตัวตนเดี๋ยวนี้เรายังไม่มีตัวตนนี่ ถ้าว่าตัวตนเป็นของเรานี่ทำไมมันจึงมี หิวมีกระหายมีร้อนมีหนาวใช่ไหมล่ะมีแก่มีเจ็บทุกข์ทรมานมีคิดดีมีคิดชั่วมียึดมีถือ ถ้าเป็นของเราแล้วทำไมมันจึงเป็นอย่างนี้วะมันทุกข์ทรมานนะ นั่นพระพุทธเจ้าจึงแสวงหาตัวของเราว่าอยู่ที่ไหนนา นี่นี่นี่พูดให้ฟังนะแบบแบบที่ว่าฟังง่ายขึ้น พระองค์แสวงหาอะไรก็แสวงหาตัวของพระองค์นั่นแหละ พอเกิดมามันก็เป็นอย่างนี้ แสวงหาดิ ไม่แสวงหาไม่ได้ พอพระองค์มาพิจารณาว่าถ้าว่าเป็นตัวตนของเราแล้วทำไมมันจึงห้ามไม่ได้ มันมีร้อนมันมีหนาวมันมีสุขมันมีทุกข์มันห้ามมันไม่ได้ หิวกระหายก็ห้ามมันไม่ได้ อยากโน่นอยากนี่มันก็ห้ามมันไม่ได้เป็นอะไรนี่ใช่ไหมล่ะพระองค์จึงคิดที่จะแสวงหาตัวตนที่แท้มันอยู่ที่ไหน อยู่ป่าเขาลำเนาไพรอยู่ถ้ำอยู่ภูหรือหรืออยู่จักรวาลใดมิติไหนล่ะ แสวงหาที่อยู่ทั้งกามภพรูปภพและอรูปภพหรืออยู่ที่ใดนานี่นี่ก็แสวงหา ผลสุดท้ายพระองค์ก็แสวงหาจนเจอเจอแล้วก็คือเจอใจใจก็คือพุทธะ ใจที่เป็นอมตะ ไม่มีหญิงไม่มีชาย ไม่มีความทะเยอทะยานอยากไม่มีร้อนไม่มีหนาว เหนือความชุ่มเย็น แต่พูดเป็นสมมุติว่าเย็นดับเย็นได้สมบูรณ์ แต่พูดเป็นสมมุตินะ เพราะใจตัวนั้นเห็นแล้วรู้แล้วอ๋อนั่นสถานที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายอ๋อตัวตนเราเป็นอย่างนี้เองนั่นคือใจเห็นใจจิตเห็นจิตนี่คือภาคปฏิบัติจะพร้อมหมดนะ ไม่เหมือนภาคปริยัตินามันไม่มีนะ มันไม่ ถ้าจะพูดถึงปริยัติไม่ละเอียดนะลูก ไม่เหมือนปฏิบัตินะ ปริยัตินี่หยาบหยาบจนเขียนเป็นตัวหนังสือได้ แต่ปฏิบัติ เขียนไม่ได้ ปริยัตินี่เขียนได้ คือเอาปฏิบัติออกมาเขียนเป็นปริยัตินี่หยาบ แต่ปฏิบัติที่รู้เห็นเขียนไม่ได้นั่นละเอียด ไม่มีที่จะสมมุติออกมาเขียน สมมุติพูดก็หยาบนะ ไอ้ตัวที่เป็นใจเทเป็นตัวตนเทละเอียดมากพูดไม่เป็น ไม่มีความยึดความถือไม่มีเพศหญิงเพศชาย นี่ตัวตนแท้นะ อย่างตัวตนแท้ที่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกพำนับ อยู่ที่นั่นก็คือที่เมืองพุทธนิพพานนั่นตัวตนแท้ล่ะ ตัวตนที่ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่พลัดพรากนะ ตัวตนแท้คือคือพุทธะนี่ พุทธะก็คืออะไรก็คือใจใจตัวตนแท้พุทธะแท้เกิด ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย รวมกันที่เมืองพุทธนิพพานนี่เห็นไหมนะนะนั่น ไม่มีใครค้นพบนะมีแต่พุทธเจ้านี่ เดี๋ยวพวกเราจะหาที่พึ่ง คิดว่าเมียเป็นที่พึ่งคิดว่าผัวเป็นที่พึ่งคิดว่าลูกเป็นที่พึ่งคิดว่าครูบาอาจารย์เป็นที่พึ่ง ไม่ใช่ ถ้าปฏิบัติไปปฏิบัติบัติไปจะเห็นว่าไม่ใช่ที่พึ่ง ถ้าเมียเป็นที่พึ่ง ทำไมต้องตายจากกันหรือพลัดพราก มีเมียใหม่ไปมีผัวใหม่ ผัวก็ไปมีเมียใหม่ ถ้าว่าเป็นของเราทำไมพลัดพราก ลูกถ้าว่าเป็นของเราทำไมก็ต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่ต่างไปอยู่คนละโลก อยู่คนละประเทศหรืออยู่ด้วยกันแต่บังคับกันไม่ได้ความคิดของลูกอย่างความคิดของพ่ออย่างแม่อย่าง ก็แสดงว่าทุกสิ่งอย่าง ไม่ใช่เราสักอย่างที่พระพุทธเจ้าพูดถึงสพเพธัมมาอนัตตา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นธรรม และเป็นอธรรม ที่เป็นกุศลและอกุศล ไม่ใช่เราเพราะเป็นสพเพธัมมาอนัตตา นั่นถ้าพูดถึงสพเพธัมมาอนัตตาก็เข้าไปหมดในสามแดนโลกธาตุทั้งกามภพรูปภพและรูปภพนี่ นี่พูดให้ลูกหลานฟังไง กว่าที่หลวงปู่จะค้นพบสิ่งนี้ก็โอ้ต้อง สละเป็นสละตาย นี่พูดถึงน้องกี่ไง เราเคยคิดที่จะมีครอบครัวที่นั่นนะ ผลสุดท้าย กรรมในทางด้านที่ดีจึงส่งผลให้เราเข้าสู่เพศบรรพชิตบรรพชา สัมผัส สิ่งที่ไม่ไม่เคยสัมผัส รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้อ้าวเห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็น อ้าวได้เริ่มแล้ว ปัญญาที่ไม่เคยมีก็เริ่มมีแล้ว ทั้งโลกแตกต่างกันมากกับทางธรรมนะ เพราะทางธรรมอันนี้เป็นของแท้จริง หนึ่งไม่มีสอง แต่ทางโลกอันนั้นเป็นของแปลกปลอมปลอมปลอมชนิดที่บอกว่า หมุนเวียนเปลี่ยนไปปลอมระหว่างหญิงระหว่างชาย ปลอมที่บางชาติก็เกิดเป็นหญิง ผู้ชายบางชาติผู้ชายก็เกิดเป็นหญิง บางชาติผู้หญิงก็เกิดเป็นชาย บางชาติผู้หญิงก็เป็นกระเทยบางชาติผู้ชายก็เป็นกระเทย นั่นปลอมไหมล่ะบางชาติผัวเมียคู่นั้น อืมก็กลับมาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกกัน บางชาติผัวเมียคู่นั้นก็กลับมาเป็นเจ้ากรรมนายเวรกัน หมุนเวียนเปลี่ยนไป บางชาติก็กลับมาอ้าวบางชาติก็เจ้านี้เป็นมนุษย์บางชาติเจ้านั้นเป็นสัตว์เดรัจฉานสับกันกินอยู่สดกูดกูดกินฉีกเนื้อฉีกหนังกันกินเพราะไม่ทราบว่าเป็นเมีย หรือเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่ปลอมไหมล่ะ นั่นสัตว์โลกอยู่ได้ด้วยของปลอม นี่พระพุทธเจ้านี่ออกจากของปลอมและพระสงฆ์สาวก นี่ธรรมะของพระพุทธเจ้าจึงไม่ใช่ธรรมะที่แปลกปลอมไง ธรรมะของพระพุทธเจ้าธรรมะที่เป็นพระสัทธรรมเป็นของจริง พิจารณาทางโลก ให้มันแตกกระจัดกระจายไม่ให้เหลือ ให้ละเอียดสุดจนรวมตัวกันไม่ได้ และทำลายสมมุติแห่งเป็นที่ของหยาบทั้งหมด และจะได้เห็นใจ ที่สะอาดสะอ้านใจที่ละเอียด ที่ว่าพุทธะเกิดแล้วเป็นที่พึ่งแล้วไม่พึ่งผัวไม่พึ่งเมียไม่พึ่งลูกเพราะเป็นของปลอม ไม่พึ่งครูบาอาจารย์ว่าเป็นของปลอมปลอมเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุดเพราะสัจธรรมของพุทธเจ้า ไม่มีคำว่าปลอมเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายที่สุดเนี่ยลงป้างตรงนั้น นั้นเราจึง ไม่เหมือนหมู่ด้วยประการทั้งปวง ปัญญามันไม่ได้เกิด ที่บอกว่าตั้งแต่ที่เราปฏิสนธินี่ ปัญญามันมาเกิดใหม่เรื่อยๆอ้าวเกิดใหม่ด้วยเหตุอันใด ด้วยการฝึกด้วยการซ้อม หรือว่าเกิดขึ้นด้วยเหตุอันใด ถ้าบอกว่าด้วยการฝึกด้วยการซ้อมก็ใช่ แต่จะเกิดขึ้นด้วยเจตนาของจิตที่จะแสวงหาจิตอืมนั่นสมมุติแล้ว เจตนาของใจที่จะแสวงหาใจ ปัญญามันย่อมเกิดถ้าใจไม่ยอมแสวงหาใจจิตไม่ยอมแสวงหาจิต ปัญญามันย่อมไม่เกิด เพราะใจแสวงหาผู้ที่พึ่ง พิงพักอาศัย แสวงหาหญิงแสวงหาชาย นั่นชายแสวงหาหญิง นั่นเป็นของปลอมสมมุติทั้งนั้นเลย แต่ว่าใจแสวงหาใจล่ะ จิตแสวงหาจิตล่ะนั่นแหละจะได้พบได้ที่พักพึ่งพิงอาศัยอย่างถาวร คนเราไม่ยอมแสวงที่ปัญญามันไม่เกิดนี่เราเข้าใจหรือยัง นั่นหญิงแสวงหาชายปัญญาก็ไม่เกิด ชายแสวงหาหญิงปัญญาก็ไม่เกิด แต่จิตแสวงหาจิตใจแสวงหาใจปัญญาเกิดนี่ นั่นเพียรพยายามถากถาง ใจแท้อยู่ไหนนะจิตแท้อยู่ไหนนะ แสวงหาตัวตนที่แท้พูดง่ายๆมีพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกนี้แสวงหาตัวตนที่แท้ว่าอยู่ที่ใด เมื่อเจอพุทธะเออนั่นเจอตัวตนแท้ เมื่อเจอพุทธะเจอใจ เมื่อเจอพุทธะเจอพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นู่นป้างลงลงนั่นน่ะ อันนี้ปัญญามันไม่เกิดนะลูกนะถ้าแสวงหา ระหว่างหญิงแสวงหาชายชายแสวงหาหญิง หญิงแสวงหาทรัพย์อืมชายแสวงหาทรัพย์ แสวงหาในกามคุณห้า เพื่อความปลนปลือแห่งความสุขในกามคุณห้า นั่น ตัวนี้ปัญญามันไม่เกิด ถ้าจะแสวงหา สิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐกว่ากามคุณห้าล่ะปัญญาเกิดไหมเกิดที่ ก็จิตแสวงหาจิตใจแสวงหาใจ แสวงหาสิ่งที่ เป็นตัวเป็นตนอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ นี่พระพุทธเจ้านี่แสวงหาตัวตนของพระองค์ เห็นไหมดังที่เทศให้ฟังเมื่อกี้อ้าวแสวงหาที่อ้าวถ้าว่าเป็นตัวตนของเราแล้วทำไมจึงมีร้อนมีหนาว มีสุขมีทุกข์มีต้องการโน่นต้องการนี่ ได้แล้วก็มีความสุขสูญเสียไปก็มีความทุกข์ สิ่งที่ไม่อยากได้สิ่งที่ไม่อยากเห็นมันเสือกได้มันเสือกเห็นทุกข์มาก แสวงหาสิ่งนี้ไม่ได้ก็เป็นทุกข์อีกพอได้มาก็เป็นทุกข์ต้องยึดมั่นถือมั่นแล้วก็อันตรธานหายไปอีก ไหนบอกว่าเป็นของเราเอาแล้วเริ่มแล้ว ทุกข์มากทรมานมากนี่พระพุทธเจ้าแสวงหา ตัวตนที่แท้ว่าอยู่ที่ไหนนั่นที่เรียกว่าจิตแสวงหาจิตใจแสวงหาใจในภาคปฏิบัตินะ อย่าเอาภาคปริยัติมายุ่งนะมันไม่มี นี่เราแสวงหาตั้งแต่เป็นฆราวาสตั้งแต่ที่เราทิ้งหนองกี่เลย เอาแล้วละเราจะไม่กลับไปโน่นอีก จนเราออกสงเคราะห์โลกนี่แหละ เราจึงคิดที่จะไปเยี่ยมพ่อลุงเรา เดี๋ยวจะจำเราก็จำกันได้หรือเปล่าอ๋อจำไม่ได้หรอก เพราะว่าต่างคนก็ต่างแก่ชราภาพ จำไม่ได้แต่ถ้าพูดถึงว่าเด็กหนุ่มชื่อนั้นชื่อนี้ในสมัยนั้นสมัยนี้มาทำไร่มันมาทำที่ไร่ที่นาอยู่ที่อ๋อไม่รู้จัก ได้มาอาศัยพ่อลุงอยู่อ๋อรู้จัก อันนี้เราเราเราก็เลยไม่ไปตั้งแต่นู่นไม่ได้ไป คิดว่าจะไปหลายปีแล้วล่ะ เดี๋ยวปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าก็จะไปเออไม่ไปดีกว่า จนถึงปัจจุบันตอนนี้ก็ค่อยวกเข้ามาวกเข้ามาการงานมีมาก การที่ขยับไปเยี่ยมญาติลำบาก การงานมีมากมากแบบไหนการไปเยี่ยมญาติ การสงเคราะห์ญาติ ถ้าญาติทรงมรรคทรงผล สมควรยิ่ง แต่ถ้าการไปเยี่ยมญาติญาติไม่ทรงมรรคทรงผลไม่สมควรเลย คือไร้ประโยชน์ ไม่มีประโยชน์ใดๆ เพราะการที่จะไปจุดใด สมควรที่จะมีผู้ที่เข้าใจเรื่องธรรมะบ้าง ไม่มากก็น้อย ถึงไม่ทรงมรรคทรงผลก็ละชั่วทำดีก็พอได้ ก็ยังเป็นสิ่งที่เราแน่ใจตายใจว่า เราได้ออกสงเคราะห์โลกเต็มภูมิของเรา ถึงจะไม่มีผู้ที่ทรงมรรคทรงผล หรืออะไรมากมายนะ แต่ก็ขอให้ทรงซึ่งคุณงามความดีคือการละชั่วทำดีในการเบื้องต้นเออเราก็ภาคภูมิใจนะ แต่นี้ไปแล้วก็อยู่อย่างเก่า พี่เราก็อยู่อย่างเก่าญาติเราก็อยู่อย่างเก่า อันนี้เราก็เลยไม่อยากเข้าไปเข้าเข้าเข้าเรียกว่าก้าวก่ายหรือเข้าไปยุ่งอะไรมากมายนัก อ่ะก็ต่างคนต่างอยู่ซะ คิดถึงเราก็มากราบซะอืมแล้วก็พูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ฟังบ้างแล้วแต่ที่จะมีอุบายรับธรรม แล้วไปเพื่อปฏิบัติมันก็ยากอีกใช่ไหมล่ะ นั่นแหละที่พระพุทธเจ้าจึงทรงท้อพระทัย ใครจะไม่ท้อพระทัยล่ะ เพราะสัตว์โลกในสามแดนโลกธาตุทั้งกามภพรูปภพและอรูปภพนี่หาที่พึ่งไม่เจอ แสวงหากันภพทั้งภพทั้งสามภพเลยกามภพก็แสวงหารูปภพก็แสวงหาอรูปภพก็แสวงหาแต่ไม่เจอ ตัวตนของตัวเองยังไม่เจอ หาที่พึ่งที่ถาวรบ้านที่พักพิงที่อาศัยที่ชุ่มเย็นก็ยังไม่เจอ จึงดันด้นกันแสวงหาอ้าวแต่จิตกายขันขวายละทำบุญทำกุศลเพื่อเข้าสู่กามภพ ที่เป็นสุคติภูมิ มนุษย์บ้างเทวดาบ้าง ยังไม่เจออีกอ้าวเพียรพยายามเดินจงกรมนั่งภาวนา ทำฌานทำญาณให้เกิดเข้าสู่รูปฌาน หรือ รูปพรหม ไม่เจออีกอืมไม่เจอตัวตนของตัวเองอีกอ้าวตอนนี้ก็ทำอรูปฌานให้เกิดเข้าสู่อรูปพรหม มันก็คนนอนหลับอยู่งั้น ถ้าจะพูดถึงนะ นักปฏิบัติผู้หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้นนี่ ตำหนิอรูปภพ เพราะถือว่าอรูปภพเหมือนกับคนขี้เกียจ นอนหลับข้ามอสงไขย ข้ามพุทธันดร พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้เป็นสิบพระองค์ร้อยพระองค์ ยังนอนไม่ตื่น อยู่ที่อรูปภพ อย่างนั้นอรูปภพหรืออรูปภพ จึงเป็นโลกที่ขี้เกียจที่สุด สำหรับผู้หวังมรรคหวังผลนะไม่มีในคำบัญญัติหลวงปู่พูดเองเทศเองก็ฟังด้วย อรูปภพเนี่ยเป็นโลกหรือว่าเป็นภพภูมิที่ขี้เกียจที่สุดในสามแดนโลกธาตุนี้ นู่นพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นเป็นสิบพระองค์ร้อยพระองค์ค่อยตื่นขึ้นจากอรูปภพ เฮ้ พอตื่นปั๊บอ่ะ ถ้าพูดถึงภาษาบ้านเราก็ยังไม่แกะขี้ตาเลย ระลึกถึงอะไรไม่เห็นระลึกระลึกระลึกถึงบาปอกุศลปั๊บปึ๊บเออเคยทำปาณาติบาตนุ่นไปจมในมหาเวจีนรกนุ่น งี่เง่าไปล่ะ ก็มัวแต่นอนอยู่อย่างนั้น เป็นอสงไขยเป็นมหากัปเป็นพุทธันดรนู่น ขี้เกียจไหมล่ะ ไม่มีใครกล้าเทศนี่เราได้จะเทศ นั่นแหละอรูปภพอรูปภพนี่ เป็นผู้ที่ขี้เกียจที่สุดนอนขี้เซาที่สุดในสามแดนโลกธาตุ เออ กลับลงมาก็รูปภพ หรือรูปรูปภพนี่ อันนี้เออนอนบ้าง พักบ้าง แต่ก็ยังขี้เกียจมากเท่าเก่านั่นแหละ วกมาถึงกามภพ เทพชั้นตั้งแต่โน่น ปรนิม ไล่ลงมาไล่ลงมาไล่ลงมาจนถึงชั้นจาตูม เข้าโลกมนุษย์สัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรก ถ้าจะพูดถึงยก โสดา ปั๊บ พวกนั้นงี่เง่าหมดนี่นะ ปัญญาไม่เกิดไง คุณลูกหลานฟังนี่นะ รูปประภพ ก็ขี้เกียจขี้คร้าน อรูปภพขี้เกียจที่สุดในสามแดนโลกธาตุ กามภพ เออ งี่เง่า ยกโสดาบัน ไว้สกิทาคาอนาคา และอรหันต์นอกนั้นงี่เง่าปัญญาไม่เกิดดูเข้าใจหรือยังตอนนี้นะ นี่แหละ ถ้าพูดถึงว่ากามภพ เป็นภพที่งี่เง่าโง่เขลาเบาปัญญา หลวงปู่เทศเองนะยกโสดาบันเสีย ยกสกิทาคาไว้ยกอนาคายกอรหันต์คือยกพระพุทธเจ้าไว้ แต่พระสงฆ์สาวกไว้ คืนนี้ไม่ไม่เข้าไปก้าวก่ายตัวนั้นเพราะอันนั้นนอกเหนือกว่ากามภพ รูปภพและอรูปภพ หากแม้นการเวียนว่ายตายเกิดไม่มีชาติที่แปดไม่มีชาติที่สามหรือชาติเดียวเข้าสู่มหาปรินิพพานสำหรับโสดาทิกทาคาอนาคา นั่น พวกนี้ก็เข้าสู่โลกุตระ คือไม่เอามารวมในกามภพนี่ คือแยกออกไปในโลกุตระภูมิหรือโลกุตระภพ แยกออกไปเลยตัวนั้น อันนี้พูดให้ลูกให้หลานฟังไงว่าความงี่เง่าโง่เขลาว่าปัญญาของกามภพรูปภพและรูปภพ มีเป็นแบบนี้หลวงปู่เทศเองนะ ตั้งแต่นรกขึ้นมาจนถึงมนุษย์ยกโสดาบันสกิทาคาอนาคาอรหันต์พุทธเจ้าทุกพระองค์วายปั๊บ กามภพ เป็นภพที่งี่เง่าโง่เขลาเบาปัญญา รูปภพเป็น ภพที่ขี้เกียจขี้คร้าน อรูปภพเป็นภพที่ทั้งขี้เกียจขี้คร้านทั้งนอนไม่รู้จักตื่น ขี้เกียจที่สุด นั่นไม่มีใครขี้เกียจเกินอรูปภพนะนี่ถ้าจะพูดถึงนั่นนะนี่พูดให้ลูกหลานฟังนะแยกแยะให้มันถูกนะ นี่เดี๋ยวพวกเรานี่ฉลาดไหมล่ะ นี่พ่อพูดถึงความฉลาดนะ หัดฉลาดหัดแสวงหาตนเองเห็นตนเองจึงจะฉลาด ถ้าไม่เห็นตนเองก็ไม่ฉลาด จิตแสวงหาจิต ถ้าจิตยังไม่เจอจิตก็ยังไม่ฉลาด ใจแสวงหาใจ ถ้าไม่เจอใจก็ไม่ฉลาด บุคคลแสวงหาที่พึ่ง ผัวแสวงหาที่พึ่งก็คือแสวงหาเมียเมียแสวงหาที่พึ่งก็คือผู้ชายต้องเป็นผัว นั่นแสวงหาซึ่งกันและกันก็ออกลูกออกเต้าต้องการพึ่งลูกพึ่งหลานพึ่งได้ไหมล่ะ วกมาที่พึ่งได้ไหม พอได้เป็นบางครั้งบางคราว ถ้าเจอลูกดีผัวดีเมียดีแต่เมียตายเมื่อตายแล้วพึ่งได้ไหมล่ะ ก็บอกว่าพึ่งได้ตั้งแต่ที่ยังมีลมหายใจนิดหน่อย แต่เมื่อตายแล้วพึ่งกันไม่ได้ต่างคนต่างเกิดต่างคนต่างตายต่างคนต่างไปละเอาไปไหนล่ะ สัตว์โลก เกิดตามกรรมอยู่ตามกรรมไปตามกรรมไปตามกรรม เกิดตามกรรมอยู่ตามกรรมไปตามกรรม ไม่มีใครรู้ยกเว้นพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกนั่น เห็นเราก็รู้แค่นี้อ้าวเกิดมาก็อยู่แค่นี้อ้าว ต่างคนต่างไปนะนี่ ยกไว้ เราไม่เข้าไปก้าวก่ายในตำราเรียนนะ พอเทศการนี้ไม่มีในตำรานะ คือพ่อเทศพูดถึงว่าความบริสุทธิ์ที่เราเข้าไปสัมผัสเรารู้เราเห็นเมื่อเราแสวงหาตัวเองเจอแล้ว พุทธเกิดในใจของเราเราจึงเห็นว่าสิ่งนี้ใช่สิ่งนี้ไม่ใช่ จิตเราแสวงหาจิตเราเห็นจิตแล้วใจแสวงหาใจเราเห็นใจแล้วเราจึงรู้ว่าสิ่งนี้ใช่ สิ่งนี้ไม่ใช่เพราะใจแท้เป็นแบบนี้จิตแท้เป็นแบบนี้ตัวตนที่แท้เป็นแบบนี้ ทั้งกามภพรูปภพและอรูปภพหากเป็นสมมุติแค่นั้นเอง เมื่อทิ้งกามภพรูปภพและอรูปภพสมบูรณ์บริบูรณ์เจอใจเจอจิตเจอตัวตนที่แท้ นั่นเหมือนกับกามภพรูปภพและอรูปภพเป็นถังขยะ เป็นสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นไม่คิดที่จะกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในกามภพรูปภพและอรูปภพอีกเลยตลอดอนันตกาลลูกเข้าใจหรือยังนี่เจอเจอตัวตนที่แท้ของตัวเองว่าเป็นยังไงนี่พูดพูดยังไงมันก็เป็นสมมุตินะ นี่พูดยังไงมันก็เป็นสมมุติแต่หากเป็นตัวตนที่ละเอียดตัวนั้นไม่มีสมมุติที่ใครจะเทศได้ มีแต่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวสาวกที่เห็นตัวตนที่แท้และพร้อมกันอยู่ที่เมืองพระนิพพานลูกจะไปไหมล่ะ หรือจะแสวงหาผัวแสวงหาเมียแสวงหาลูกแสวงหาที่พึ่งที่ไม่ถาวรกันอยู่งี้เหรอ ฟังเทศต้องฟังให้เป็น น้อมก็มาสู่ที่ใจของตัวเองนะลูกฟังตรงนั้นฟังตรงใจเพื่อแสวงหาใจฟังตรงจิตเพื่อแสวงหาจิตฟังที่ตัวตนที่หยาบเพื่อแสวงหาตัวตนที่ละเอียด ไม่งั้นก็ไม่เจอตัวตนไม่เจอจิตไม่เจอใจนะนี่พูดให้ฟังฟังง่ายนะ แต่ก็ทำยากต้องสลัดเป็นสลัดตายฟังแล้วก็ให้น้อมเข้ามาที่ใจด้วยที่จิตด้วย แสวงหาตัวตนที่แท้ด้วย แสวงหาจิตที่แท้ด้วยแสวงหาใจที่แท้ด้วย ปัญญาถ้าเกิดเมื่อไหร่ลูกก็จะฉลาด แต่ถ้าปัญญาไม่เกิดลูกไม่ฉลาดนะ นี่พูดให้ลูกหลานฟังทั่วโลกก็ฟังนะแสวงหาใจที่แท้ให้ได้แสวงหาจิตที่แท้ให้ได้แสวงหาตัวตนที่แท้ให้ได้ เมื่อลูกเห็นตัวตนที่แท้จิตที่แท้ใจที่แท้ วันนั้นลูกก็จะฉลาด ฉลาดแบบชนิดที่บอกว่าไม่ยอมกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกตลอดอนันตกาลนะขอโมทนาลูกสาธุ